ก็เคี่ยวในน้ำร้อน 10นาทีเหมือนเดิมนะ อุ่นในน้ำร้อนแต่ต้องดับแก๊สนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสุกเอา นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปหัดทำมาเองแล้วกัน อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ต้องรีดยางออก นี่หุงข้าวเหนียวนะ ไอน้ำมันระเหยก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อน ว่าข้าวเหนียวมันจะนุ่มไหม เดี๋ยวเราจะมา เอาข้าวใส่ในถาดนะคะ ให้ไอน้ำมันระเหย นะ อยากจะรู้ว่ามันนุ่มเหมือนกัน แต่มันก็นิ่ม